สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง fahtarott ค่ะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงรายวันดวงคนทั้ง เจ็ด วันประจำวันจันทร์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ คำพยากรณ์เป็นการอ่านแบบโดยรวมเราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง สำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่คนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์เจ็ดไม้เท้านะคะ ต้องลุยต้องสู้นะคะ ต้องอดทนนะคะ เจ็ดไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่ของการแข่งขัน ไม่ว่าจะทำอะไรมันมีในเรื่องของคำว่าการแข่งขันเข้ามา บางคนอาจจะไม่ได้แข่งขันกับใคร แต่แข่งขันกับตัวเองอยู่ก็ได้นะ เรียกว่าต้องขยันนะคะ วันนี้สิบถ้วยได้กำลังใจที่ดีจากครอบครัวจากคนรักจากคนรอบข้างนะคะ สิบถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของความสุขด้วยนะ ยอมเหนื่อยยอมทุกข์ยอมลำบากก็เพื่อที่จะให้คนรักคนในครอบครัวมีความสุขนั่นเองนะคะ เรียกว่าเสียสละนะคะ เพื่อคนที่ตัวเองรัก หรือบางคนวันนี้อาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานบริการก็ได้นะคะทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานโรงแรมได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นงานเนอร์เซอรี่นะคะ ดูแลดูแลเด็กนะคะ ดูแลผู้ป่วยได้ด้วยเช่นกัน หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับคำว่าแม่บ้านแม่ศรีเรือนก็ได้ด้วยนะคะ ราชินีถ้วยเนี่ย เรียกว่าการงานวันนี้ค่อนข้างจะโดดเด่นสำหรับคนวันอาทิตย์นะคะ เรียกว่าขยันอดทนทำงานกันแบบหัวหกก้นขวิดเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าหัวไม่ได้วางห่างไม่ได้เว้นนะ อาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปพบปะกับลูกค้านอกสถานที่เดินทางไปติดต่องาน หรืออาจจะไปงานประชุมงานอบรมงานสัมมนาก็ได้ค่ะ เรียกว่าตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยยังให้การสนับสนุนยังให้การผลักดัน หรือตำแหน่งบริวารเพื่อนร่วมงานก็เรียกว่าส่งผลดีให้กับตัวคนวันอาทิตย์นะคะ แต่คนวันอาทิตย์อิทธิพลของเจ็ดไม้เท้าอ่ะเรียกว่าทำอะไรก็จะมักจะทำด้วยตัวเองไม่ค่อยจะขอความช่วยเหลือนะคะจากใครนะคะ เรียกว่าทำเองลุยเองจัดการเคลียร์เองนะคะ เป็นไพ่ของความขยันความอดทนความกระตือรือร้นด้วยนะ การค้าการขายวันนี้ก็เรียกว่ามียอดออเดอร์ยอดคำสั่งซื้อเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ลูกค้าแน่นลูกค้าเต็มร้านกันเลยทีเดียว ส่วนการเงินเรียกว่าขยันอดทนนะคะ การเงินก็เรียกว่าเช่นกันนะ มีรายได้มีการเงินที่ดีเข้ามาจุนเจือครอบครัวดูแลคนที่เรารักนะคะ อยากกินอะไรได้กินนะคะ อยากซื้ออะไรได้ซื้อนะคะ ก็เรียกว่าการเงินนี้ค่อนข้างจะหาเก่งนะคะ หมอฟ้ามองว่าวันนี้การเงินคุณยังไม่ได้ติดขัดนะ คุณอาจจะเครียดหรือว่ากังวลกับหนี้สินกับภาระอยู่บ้างนะคะ หรือใครบางคนบอกว่าการเงินตึงมือมีคนช่วยไหม ก็มีคนช่วยนะ ไม่ว่าจะเป็นจากคนรักคนใกล้ตัวคนในครอบครัวนั่นเองนะคะ ความรักเรียกว่าเป็นความรักที่ดีเลยนะสิบถ้วยเนี่ยเข้าอกเข้าใจกันดูแลกันบางคู่อาจจะมีในเรื่องของคำว่าการทานข้าวร่วมกันพาคนรักไปทานข้าวนอกบ้านไปเปลี่ยนบรรยากาศหรือถ้าเป็นคนโสดนะช่วงนี้ถ้าชอบใครอยู่นะคะต้องจีบเลยนะคะดูเฉยๆไม่ได้นะคะแอบมองแอบชอบอย่างเดียวไม่ได้นะคะต้องลุยต้องกล้าที่จะเข้าไปจีบนะคุณถึงจะมีโอกาสที่จะเรียกว่ามีคู่หรือไม่มีคนรักนะคะ สุขภาพคนวันอาทิตย์วันนี้ก็อาจจะมีบ้างปวดเมื่อยนะคะช่วงบ่าช่วงไหล่หรือว่าบางคนอาจจะเกิดการกล้ามเนื้ออักเสบนะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอาทิตย์ค่ะ ละทิ้งตัวตนเดิมของเธอเปลี่ยนเป็นคนใหม่ได้แล้วนะคะเลขหน้าไพ่มีเลขเจ็ดมีเลขศูนย์และเลขหนึ่งค่ะหรือตัวเลขจากคนรักจะให้โชคนะคะ มาดูคนวันจันทร์กันบ้างค่ะ คนวันจันทร์ไพ่ The Star เป็นไพ่ของความสุขความฝันความหวังดวงโดดเด่นนะคะ The Star เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะรักสวยรักงามนะคะค่อนข้างจะพิถีพิถันด้วยนะแล้ว The Star นะคะบางคนก็เรียกว่าค่อนข้างจะดูเก็บตัวเลยทีเดียววันนี้งานนะคะมีความโดดเด่นนะคะโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับงานพูดงานสื่อสารนะคะก็เรียกว่าราชินีไม้เท้าเนี่ยบางคนอาจจะ ทำงานที่เกี่ยวข้องกับติดต่อนะคะประสานงานนะคะงานจัดซื้อได้นะคะงานประชาสัมพันธ์ใดๆก็ได้เนาะหรือว่าอาจจะเป็นเลขาก็ได้นะคะราชินีไม้เท้าเนี่ยเก่งฉลาดนะคะมีความรู้รอบตัวเลยทีเดียวห้าไม้เท้านะคะก็เรียกว่าวันนี้งานยุ่งงานเยอะนะคะ ค่อนข้างจะดูเครียดเครียดนิดนึงนะคะบางคนก็อาจจะแบบยังไม่พร้อมที่จะทำงานนะด้วยอิทธิพลของไพ่ The Star นะคะอยากจะหยุดอยากจะพักผ่อนหรือว่าบางคนอยู่ในช่วงของการลาพักร้อนก็ได้นะเรียกว่าหยุดเพิ่มนะคะก็อาจจะอยู่ในสถานที่ป่าเขานะคะยังชิลๆอยู่แต่ก็ยังเครียดอยู่กับงานนะเรียกว่าถึงพักผ่อนก็อาจจะไม่ได้เต็มที่นะคะเพราะว่าในหัวเนี่ยยังมีในเรื่องของคำว่างานอยู่เลยนะคะยิ่งห้าไม้เท้าด้วยตำแหน่งลูกน้องนะคะตำแหน่งบริวารเนี่ยอาจจะเรียกว่าสร้างปัญหานะคะสร้างเรื่องราวทำให้คุณรู้สึกว่าต้องลงไปเคลียร์ต้องกลับไปแก้ต้องไปจัดการด้วยตัวเองนะคะในช่วงนี้ก็เรียกว่ายุ่งๆนิดนึงนะคะแต่ก็ไม่เหลือบากกว่าแรงของคนวันจันทร์นะเรียกว่าคุณเคลียร์ได้คุณยังจัดการได้ค่ะส่วนการเงินนะคะไพ่เงินไม่ขึ้นนะแต่ก็มีไพ่ไม้เท้าไพ่ The Star เป็นไพ่ที่ดีนะคะหมอฟ้ามองว่าการเงินของคุณเนี่ยเรียกว่าช่วงนี้คุณค่อนข้างจะวางแผนในเรื่องของคำว่าค่าใช้จ่ายสิ่งต่างๆค่อนข้างจะมากอยู่เหมือนกันนะคะแต่บางอย่างมันก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะกระอักกระอ่วนใจปฏิเสธไม่ได้นะคะเรียกว่ามันอาจจะมีเหตุให้ต้องเสียเงินเข้ามาอ่าแล้วคุณก็อาจจะไม่ได้อยากที่จะสูญเสียเงินตรงนั้นนะคะแต่มันก็จำเป็นแหละเนาะแต่ถ้าถามว่าการเงินคุณตึงไหมก็หมอฟ้ามองว่ายังไม่ได้ตึงนะคุณยังจัดการบริหารในเรื่องของการเงินได้เป็นอย่างดีค่ะโชคลาภตัวเลขจากความฝันจะให้โชคค่ะส่วนความรักวันนี้รักมันดูเหงานะคะรักมันอาจจะดูแบบ เขาเรียกว่าหงุดหงิดกันอยู่บ้างนะอาจจะด้วยงานด้วยหน้าที่ของแต่ละบุคคลหรือว่าบางคู่ก็เรียกว่า ด้วยด้วยความห่างไกลนะคะเพราะด้วยอิทธิพลของ The Star นะคนวันจันทร์ค่อนข้างจะอยากจะมีพื้นที่ส่วนตัวอยากจะมีความเป็นส่วนตัวเพราะฉะนั้นวันนี้ก็อาจจะไม่ได้เด่นในเรื่องของความรักเลยทีเดียวยิ่งถ้าเป็นคนโสดนะคะหมอฟ้ามองว่าตอนนี้คุณให้ความสำคัญกับตัวเองมากกว่าคุณรักตัวเองมากขึ้นคุณหันมาพิถีพิถันใส่ใจ เรียกว่าความสุขของตัวเองมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นอาจจะยังครองความโสดอยู่ค่ะสุขภาพอาจจะมีบ้างปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวช่วงนี้นะคะหรือว่าบางคนเนี่ยนะคะเรียกว่าอาจจะดูเครียดนะด้วยด้วยมันคิดอะไรหลายๆอย่างนั่นเองนะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันจันทร์บ้างค่ะเธออย่ากังวลไปเลยทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นค่ะเลขหน้าไพ่มีเลขเจ็ดมีเลขหนึ่งและเลขห้าค่ะ มาดูคนวันอังคารกันบ้างค่ะคนวันอังคารไพ่ The World นะคะ The World นี่เป็นไพ่ที่ดีนะคะเรียกว่ามีพลังงานดีๆอยู่รอบตัวนะคะและไพ่ The World เนี่ยชีพจรลงเท้าเหมือนกันนะบางคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับสื่อออนไลน์นะคะต่างชาติต่างประเทศก็ได้ด้วยนะมีความสุขกับงานมีความสุขกับหน้าที่กับที่สิ่งที่ตัวเองทำอยู่นะคะไพ่เก้าถ้วยเห็นไหมมีความอุดมสมบูรณ์ด้วยนะในเรื่องของงานนะคะเรียกว่าทุกอย่างดูเหมือนจะลงตัวทุกอย่างดูเหมือนจะผ่านไปได้ด้วยดีนั่นเองใครที่รองานอยู่คุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องของงานหรือบางคนทำแพลนอาจจะมีในเรื่องของข้อสัญญาข้อตกลงสิ่งต่างๆการเซ็นสัญญากันเกิดขึ้นก็ได้ด้วยนะคะทำให้วันนี้ค่อนข้างจะชื่นนะคะนะชื่นมื่นเลยทีเดียวนะคะหน้าตาสดใสเบิกบานนะคะสำหรับคนวันอังคารก็เรียกว่าสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เหนื่อยกายเหนื่อยใจหรือวิตกกังวลอยู่วันนี้เรียกว่าจะผ่านไปแล้วนะคะจะมีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามานั่นเองนะคะ การค้าการขายยังมีความโดดเด่นอยู่นะคะแต่ช่วงนี้บางคนก็อาจจะเกี่ยวข้องกับค้าขายออนไลน์นะคะเพราะ Temperance กับ The World เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับสื่อออนไลน์การสร้างตัวตนในหลายๆแพลตฟอร์มก็จะเป็นการกระตุ้นยอดขายของคุณด้วยอีกทางหนึ่งนะคะการเงินนี่เรียกว่าได้มาจากหลากหลายช่องทางนะคะอุดมสมบูรณ์นะการเงินเรียกว่ามีกินนะคะนะมีกินมีใช้เก้าถ้วยเนี่ยอาหารของกินเต็มตู้เย็นกันเลยทีเดียวนะคะหรือช่วงนี้บางคนอาการเงินอาจจะหมดไปกับการช้อปปิ้งออนไลน์ก็ได้ด้วยนะคะ โชคลาภถามว่ามีไหมโชคลาภมีนะคะตัวเลขจากเอกสารนะคะความรักก็เรียกว่า happy มีความสุขนะคะมีความเข้าอกเข้าใจกันมีแผนมีแผนจะพากันไปเที่ยวไปพักผ่อนนะคะช่วงปลายปีช่วงต้น เดือนนะคะหรือช่วงวันหยุดนั่นเองนะคะก็เรียกว่าช่วงนี้แผนพักผ่อนค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะสำหรับคนวันอังคารหรือถ้าเป็นคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณมีเสน่ห์นะโสดแบบมีเสน่ห์โสดแบบมีคนเข้ามาคุยนะคะแต่คุณอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนกับใครเท่านั้นเองค่ะสุขภาพโดยภาพรวมเรียกว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอังคารกันบ้างค่ะ หยุดคิดแล้วลงมือทำซะ เลขหน้าไพ่มีเลขหนึ่ง มีเลขเก้า มีเลขสี่ค่ะ มาดูคนวันพุธกันบ้างค่ะ คนวันพุธนะคะ The Fool นะคะ The Fool ช่วงนี้ก็เรียกว่าค่อนข้างจะชิลๆนะ สบายๆนะคะ ไพ่ The Fool สนุกสนานเฮฮาร่าเริงแจ่มใสนะคะ พร้อมที่จะเรียกว่า อบอบรับนะคะ เรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆที่กำลังจะมีเข้ามา บางคนอาจจะมีงานใหม่ความคิดใหม่ๆ มีโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้นก็ได้ด้วยนะคะ เลขหนึ่งทั้งนั้นเลยนะ วันนี้เลขหนึ่งเนี่ยนะคะ มันบ่งบอกในเรื่องของความกระตือรือร้นนะคะ การเริ่มต้นการเรียนรู้นะคะ การฝึกฝนการพัฒนาการมองหาประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตัวเอง แต่ไพ่ The Fool อิทธิพลของเลขศูนย์นะคะอ่าก็จะทำอะไรก็ต้องระมัดระวังก็ต้องรอบคอบคิดหน้าคิดหลังให้ดีด้วยนะคะ โดยเฉพาะใครที่กำลังมองในเรื่องของการลงทุนนะคะ ทุกๆการลงทุนมีความสุ่มเสี่ยง เพราะฉะนั้นก็ต้องศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดี โชคลาภเนี่ยคนวันพุธนะคะ ก็เรียกว่ามีโชคนะไพ่หนึ่งเหรียญเป็นไพ่ของคำว่าโชคนะคะ The Fool ตัวเลขแปลกๆ ตัวเลขเรียงๆ ตัวเลขเบิ้ลๆนะคะ จะให้โชค แต่ The Fool เนี่ยอิทธิพลของ The Fool การเงินหาเก่งใช้เก่งนะเรียกว่าการเงินช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะสะพัดเลยทีเดียววางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นวันข้างหน้าอาจจะลำบากได้ เพราะอิทธิพลของหนึ่งดาบกว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทก็เรียกว่าแทบขาดใจเลยทีเดียวนะ การงานยังมีความโดดเด่นยังมีความมั่นคงนะคะ เหมือนที่บอกบางคนอาจจะมีงานใหม่โปรเจกต์ใหม่นะคะ มีความริเริ่มสิ่งต่างๆ มีความหวังใหม่ๆเกิดขึ้นในวันนี้ด้วยค่ะความรักนะหมอฟ้ามองว่าโดยภาพรวมยังถือว่าเป็นความรักที่ดีนะคะ ยังมีความสุขนะคะ ยังแฮปปี้ยังเรียกว่าสุขกายสบายใจชื่นมื่นนะ ยิ่งถ้าเป็นคนโสดวันนี้นะ เรียกว่าค่อนข้างจะ คุยได้กับทุกคนนะคะไพ่ The Fool เนี่ยนะเรียกว่าคุยได้กับทุกคนเป็นมิตรกับทุกคนนะคะ เปิดรับทุกคนนะคะ แต่ก็อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนกับใครนั่นเองค่ะ สุขภาพวันนี้คนวันพุธนะคะ จะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับขาเข่านะคะ ข้อเท้าค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพุธบ้างค่ะ อย่ากังวลไปเลยกระแสการเงินกำลังหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของเธอแล้วค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขศูนย์มีเลขหนึ่งและเลขหนึ่งค่ะ มาดูคนวันพฤหัสกันบ้างค่ะ คนวันพฤหัสสามดาบนะคะ ดาบนี้หมายถึงปัญหาอุปสรรคนะ แล้วสามดาบทิ่มใจนะคะ เรียกว่าอาจจะมีเรื่องราวให้ต้องทุกข์ให้ต้องอึดอัดใจ อ่า หรืออาจจะมีคำพูดที่ทิ่มแทงเสียดแทงจิตใจนะคะ เรื่องราวที่เข้ามากระทบกระเทือนจิตใจค่อนข้างจะรุนแรง อาจจะเป็นข่าวคราวที่ทำให้เราตกอกตกใจเกิดขึ้นก็ได้ คิงดาบนะคะ วันนี้ก็ ด้วยงานด้วยหน้าที่นะคะไม่ว่าจะมีอะไรเข้ามากระทบกระเทือนนะคะกระทบกระทั่งนะคะก็ยังคงต้องทำงานทำหน้าที่ทำในส่วนที่ตัวเองรับผิดชอบเนี่ยให้ออกมานะคะให้ดีนะคะเรียกว่าจะทำอะไรวันนี้ใจเย็นๆนะคนวันพฤหัสอย่าอารมณ์ร้อนอย่าใจร้อนนะคะแล้วก็ต้องระวังในเรื่องของคำพูดด้วยบางครั้งการพูดจาตรงผงผางก็ไม่ได้ส่งผลดีเลยทีเดียวนะคะจะ เรียกว่าจะห่วงใครนะคะจะ ตักเตือนใครนะคะก็ดูด้วยว่าคนคนนั้นเขาต้องการคำตักเตือนหรือว่าความห่วงใยจากเราหรือเปล่าไม่อย่างนั้นอาจจะเสียความรู้สึกนะคะก็ได้ด้วยทำงานทำหน้าที่ทำในส่วนที่ตัวเองรับผิดชอบเนี่ยให้ดีที่สุดจะดีกว่านะคะหรือถ้าในเรื่องของการเงินนะคะก็เรียกว่าคนวันพฤหัสช่วงนี้คิงเหรียญบางคนจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารการทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินดูในเรื่องของเอกสารให้ดีด้วยนะหรืออยากจะได้เงินสักก้อนหนึ่งนะคะมาโปะหนี้มาเคลียร์หนี้นะคะหนี้สินเนี่ยต้องวางแผนให้ดีนะคะแล้วก็ต้องมีระเบียบวินัยในเรื่องของการใช้หนี้ด้วยนะ ถ้าโชคลาภเนี่ยระวังจะเฉียดไปเฉียดมาด้วยนะด้วยอิทธิพลของไพ่ดาบนะคะก็เรียกว่าส่วนใหญ่จะมีโชคจากน้ำพักน้ำแรงจากความรู้ความสามารถของตัวเองมากกว่าถ้าเสี่ยงโชคอาจจะเฉียดไปเฉียดมาได้ค่ะความรักวันนี้ระวังในเรื่องของการกระทบกระทั่งกันด้วยอารมณ์ด้วยคำพูดนะคะหรือว่าอาจจะพูดอะไรออกไปแล้วไม่ได้ตั้งใจสุดท้ายอาจจะต้องมานั่งเสียใจกับคำพูดของตัวเองได้เพราะฉะนั้นวันนี้พยายามหลบหลีกหลีกเลี่ยงในเรื่องของการปะทะการโต้คารมจะดีที่สุดค่ะคนโสดวันนี้บางคนเพิ่งจะอกหักมาหมาดๆเลยนะอาจจะไปแอบชอบใครบางคนนะคะสามดาบเป็นไพ่ของคำว่าอกหักเสียใจนะคะ สุขภาพคนวันพฤหัสนะวันนี้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจเหนื่อยง่ายหอบง่ายหายใจไม่ทั่วท้องหัวใจเต้นเร็วหัวใจเต้นแรงเต้นผิดจังหวะได้ค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพฤหัสค่ะ ถ้าเธอต้องการประสบความสำเร็จเธอต้องมีวินัยในตัวเองให้มากกว่านี้ค่ะเลขหน้าไพ่มีเลขสามมีเลขหนึ่งและเลขห้าค่ะ มาดูคนวันศุกร์กันบ้างค่ะคนวันศุกร์นะคะไพ่สเตนนะคะเก่งแกร่งเข้มแข็งนะคะเรียกว่าวันนี้สเตนขึ้นมาเนาะไม่ว่าจะเป็นงานในงานนอกนะคะงานของตัวเองงานของเพื่อนร่วมงานงานของคนรอบข้างนะคะเหนื่อยแทบขาดใจกันเลยทีเดียวนะคะยิ่งมีไพ่สิบดาบด้วยอิทธิพลของสิบดาบอาจจะมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบ้านที่อยู่ที่อาศัยหรือว่าอาองค์กรหน่วยงานอาจจะมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนแผนงานระบบงานสิ่งต่างๆซึ่งคนวันศุกร์ก็อาจจะวิตกกังวลในเรื่องของงานนะคะอาจจะรู้สึกว่าการงานไม่มั่นคงการงานหรือว่า เก้าอี้เนี่ยเกิดความสั่นคลอนเกิดขึ้นในช่วงนี้ ก็เรียกว่าการงานเนี่ยต้องรู้จักที่จะถ้อยทีถ้อยอาศัยนะ ต้องรู้จักที่จะอ่อนน้อมถ่อมตนด้วยนะคะ วันนี้จะตรงจะแข็งจะแรงไม่ได้นะคะ เรียกว่าจะส่งผลเสียให้ โดยอิทธิพลของสเตนเห็นไหม เป็นไพ่ของการที่ต้องจะควบคุมสิงโตได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องใช้ในเรื่องของความอ่อนโยน ความเข้าอกเข้าใจนะคะ สติปัญญาไหวพริบ ความรอบคอบนะคะ เรียกว่าตำแหน่งลูกน้องหรือตำแหน่งลูกค้าเนี่ยอาจจะต้องลงไปดูแลแบบใกล้ชิด หรือตำแหน่งลูกน้องอาจจะต้องมีในเรื่องของการเข้าไปให้ความรู้สิ่งต่างๆนะคะ เข้าไปแสดงความห่วงใยลูกน้องบ้างนะคะ เพราะว่าตอนนี้ตำแหน่งลูกน้องหรือว่าตำแหน่งสิ่งรอบข้างเนี่ยมันเหนื่อยเหลือเกินนะ บางครั้งไม่รู้ว่าจะควบคุมไม่รู้ว่าจะจัดการแบบไหนดีนะคะ เรียกว่าต้องใช้ความอ่อนโยนก็แล้วกันนะ ความเข้าอกเข้าใจเข้าไปแก้ไขนะคะ มันจึงจะทำให้ปัญหาหนักเนี่ยนะคะ อาจจะทุเลาเบาบางลงได้หรือผ่อนคลายลงได้ด้วยเช่นกัน รวมถึงตำแหน่งหัวหน้างานนะคะ ก็เรียกว่าช่วงนี้บางคนอาจจะรู้สึกว่าเข้าเข้าหน้าหัวหน้างานไม่ค่อยติดนะ หัวหน้างานดูเคร่งๆดูเครียดๆจังเลยนะคะ ยังไงก็ทำงานทำหน้าที่นะคะทำในส่วนที่เรารับผิดชอบเนี่ยให้ออกมาดีก็แล้วกัน หรือตำแหน่งบ้านตำแหน่งธุรกิจกิจการร้านค้าอาจจะมีเรื่องของการซ่อมแซมการต่อเติมเกิดขึ้นนะคะ การเงินนะก็เรียกว่าขยันเข้าไว้นะคะ จะมีการเงินมีรายได้ที่ดีเข้ามา ใครที่ดูเหมือนกำลังมองว่าเอ๊ะจะซ่อมบ้านจะต่อเติมบ้านหรือทำอะไรดีนะคะ อาจจะกำลังรอเงินอยู่หรือเปล่า ใครที่เกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารนะคะ จะติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารทำสินเชื่อหรือใดๆก็ตามแต่ดูในเรื่องของเอกสารให้ดีก็แล้วกันนะคะ โดยเฉพาะถ้าจะซื้อบ้านนะ อาจจะต้องมีคนกู้ร่วมมีคนซื้อร่วมด้วยนะคะ ความรักวันนี้ไม่ได้เด่นนะคะเรียกว่าความรักมันอาจจะดูเงียบดูเหงาหรืออาจจะมี อะไรบางอย่างที่เข้ามาทำให้ไม่เข้าใจกันเกิดการเข้าใจผิดกันนะคะ พยายามพูดคุยกันด้วยด้วยความเข้าอกเข้าใจนะคะ รับฟังความคิดเห็นของซึ่งกันและกัน มันจะได้ทำให้ปัญหาเนี่ยนะคะ ไม่บานปลายใหญ่โตด้วยนะ หรือถ้าเป็นคนโสดนะ หมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่ค่ะ สุขภาพจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับหลังปวดหลังนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยสิบดาบอาจจะได้รับข่าวข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนเข้ามา หรือตัวคุณเองอาจจะเกี่ยวข้องกับการผ่าตัดก็ได้ด้วยนะสิบดาบเนี่ยแนะนำว่าให้ไปบริจาคโลหิตนะคะ หรือทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการล้างป่าช้าวัดทำบุญกับคนตาย จะเป็นการเสริมดวงให้กับคนวันศุกร์หรือตำแหน่งบ้านเนี่ยต้องพยายามปัดกวาดทำความสะอาดบ้านให้ดีนะคะ โดยเฉพาะหิ้งพระเนาะต้องให้ดูสะอาดสะอ้านนะคะ หน้าบ้านอย่าให้ดูรกนะคะ มันจะเป็นการเสริมนะคะ โง่เฮงให้กับเจ้าของบ้านด้วยค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันศุกร์ค่ะ ถ้าไม่ไหวก็ร้องไห้ออกมาบ้างเถอะอย่าเก็บมันไว้เลยค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขแปดมีเลขศูนย์และเลขศูนย์ค่ะ หรือบ้านเลขที่ตัวเลขจากคนตายจะให้โชคค่ะ ต่อไปมาดูคนวันเสาร์ค่ะ คนวันเสาร์ห้าเหรียญนะคะ อ่อนล้าอ่อนเพลียอ่อนแรงเหนื่อยกายเหนื่อยใจช่วงนี้รู้สึกท้อแท้รู้สึกหดหู่เหลือเกินนะคะ หมดเรี่ยวหมดแรงสุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงสุขภาพจิตสุขภาพใจก็ดูเหมือนจะอ่อนแอลงนะคะสองไม้เท้านะคะ เรียกว่าอาจจะวิตกในเรื่องของงาน สิ่งที่ตัวเองทำหรือว่าหน้าที่นะคะ อาจจะรู้สึกว่าไม่มีความมั่นคง อยากจะเปลี่ยน อยากจะมองหาอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะ แต่ก็อาจจะยังไม่ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะ ด้วยสถานการณ์ด้วยอะไรหลายๆอย่าง เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงของการเฝ้ารอเฝ้าคอยเท่านั้นนะคะ ใครที่ยังมีงานประจำทำอยู่ก็ทำงานทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีนะคะทำในส่วนของตัวเองเนี่ยให้ดีที่สุดก็แล้วกัน อะไรที่เราไม่รู้นะคะ ต้องมีในเรื่องของการเรียนรู้กันศึกษาหาความรู้ให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลา อย่าหยุดอยู่กับที่ อย่าทำอะไรในรูปแบบซ้ำๆเดิมๆ ทุกอย่างมันจะต้องมีในเรื่องของมุมมองการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ เรียกว่าที่เกิดขึ้นด้วยนะ หรือบางคนเนี่ยนะคะ อาจจะช่วงนี้เนาะ อาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของงานออนไลน์การตลาดก็ได้นะคะ ไพ่ Hermit คนวันเสาร์ค่อนข้างจะเก็บตัวนะช่วงนี้นะคะ หรืออาจจะหมกมุ่นอยู่กับการเรียนหนังสือหนังหาตำรับตำราก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ การงานยังมีความมั่นคงอยู่นะ อาจจะมีความเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอยู่บ้างเท่านั้นเองนะคะ ก็เรียกว่าบ่นไปทำไปนะคะ ส่วนการเงินนะคะ ต้องรู้จักเก็บประหยัดอดออมบ้างนะคะ ไม่อย่างนั้นวันข้างหน้าอาจจะลำบากได้นะคะถ้าใครที่รอในเรื่องของคำว่าโชคเนี่ย หมอฟ้ามองว่า ส่วนใหญ่จะมีโชคจากงานมากกว่านะคะ คนวันเสาร์ขยันเข้าไว้ค่ะ เดี๋ยวการเงินจะดีขึ้นนะ ความรักนะคะ วันนี้ก็ยังคงดำเนินนะคะ ในเรื่องของความรักยังคงไปด้วยกันนะไพ่ห้าถ้วยเห็นไหมลำบากไปด้วยกันสุขทุกข์ยังคงมีกันและกันนะคะ เรียกว่ายังเป็นกำลังใจที่ดีให้กันและกัน แต่ความรักวันนี้อาจจะไม่ได้หวือหวานะโดยอิทธิพลของไพ่ Hermit นะคะ ก็เรียกว่าอาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรนะคะ แต่ก็เรียกว่ามองตากันก็เข้าใจแล้วล่ะนะ คนโสดนะคะ วันนี้หมอฟ้ามองว่าคุณคุณอาจจะกำลังแอบชอบแอบปลื้มนะคะ แอบมองใครบางคนอยู่นะ แต่อาจจะยังทำได้แค่แอบนะคะ สุขภาพเหมือนที่บอกนะคะ หันมาดูแลใส่ใจสุขภาพตัวเองด้วยนะ บางคนอาจจะด้วยวัยนะคะ ด้วยช่วงอายุด้วยส่วนหนึ่งนะคะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันเสาร์ค่ะ เลิกผัดวันประกันพรุ่งได้แล้วค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลขห้ามีเลขสองและเลขเก้าสำหรับคนที่ชอบนะคะ วันนี้เดินทางไปไหนก็เรียกว่าแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะ แต่อาจจะไม่ได้มีในเรื่องของการเดินทางไกลนะคะ คนวันเสาร์เนาะ เรียกว่าอาจจะเดินทางไปทำงาน เดินทางไปพบผู้หลักผู้ใหญ่เดินทางในประเทศไทยมากกว่าค่ะ ก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้งเจ็ดวัน ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ